สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาชมสวนน้องแจ้น้องณนะครับ ที่อยู่สำโรงนะครับ แปลงนี้ฉีดสูตรสารทางใบสี่ครั้งแบบไม่ลงดินนะครับ แล้วก็เปิดตาดอกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่แปลงนี้เป็นแปลงพักปี ผมเคยบอกพี่น้องทุกท่านแล้วนะครับว่าถ้าแปลงพักปีเนี่ยมันจะมีอยู่สองอาการคือ หรือสองเคสนะครับ เคสที่หนึ่งคือ แปลงพักปีทำยอดเพิ่มหนึ่งยอด แล้วล่าสาร กับเคสที่สองแปลงพักปีที่ไม่ได้ทำยอดนะครับ เคสที่หนึ่งคือถ้าทำยอดเพิ่มหนึ่งยอดเนี่ยใบก็จะไม่แรงมากเท่าไหร่ แล้วก็จะไม่ร่วงเยอะเท่าไหร่ในการทำสารทางใบสี่ครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นแปลงที่ พักปีแล้วไม่ได้ทำยอดเพิ่มอีกหนึ่งยอด อัตราการร่วงของใบจะมากกว่าปกติ แล้วอัตราการออกใบอ่อนจะแรง จนบางทีเราใจหายเลยนะครับ ภาพข้างหลังนี่ครับเป็นส่วนที่เปิดตาดอกไปแล้ว แล้วใบอ่อนค่อนข้างจะแรง และเรามาติดตามกันนะครับว่าถ้าใบอ่อนแรงแบบนี้ หลังจากเปิดตาดอกไปแล้ว เราจะใช้สูตรอะไรดี แล้ว สิ่งที่สำคัญนะครับคือจะมีไข่ปลา มีตาดอกให้เราเห็นไหม วันนี้ผมพามาเที่ยวเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันครับ ครับเจ้าของสวนมาแล้ว พาน้องไปเดินดู อันนี้เปิดตาดอกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ เปิดรอบเดียว
เนี่ยน้องมาแล้วเนี่ย
รอบสองคุม
ใช่ อันนี้คุมคุมใบอ่อนไปแล้วใช่ไหม
คุมตัว
สิบบวกหกใช่ไหม
สิบบวก
อ๋อเปิดตาดอกไปแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็สิบบวกหกนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีไข่มาแล้ว ก็ต้องอีกรอบหนึ่งนะน้อง เนี่ยเดี๋ยวขิงมันหลุดแล้ว
ขิงเริ่มหลุดเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเหมือนที่พี่บอกอะมันจะเป็น ถ้าไม่ได้ทำยอดเพิ่มอะน้อง
ครับ
ถ้ามันเราเราไม่ได้ทำยอดเพิ่ม เราเอายอดเดิมๆมามันก็จะใบอ่อนแรงนิดนึง ถ้าต้นไหนแก่ก็ดอกก็ยาวแล้วดี
แตกพร้อมกันหมดเลยพี่
ใช่ ได้ใบอีกหนึ่งชุดนะครับ เลี้ยงลูกแบบสบายๆ นี่ดูนะครับเคสนี้ฮะ อย่างนี้เดี๋ยวชิมแม้ขิมหลุดแล้วครับ เดี๋ยวก็มีการพัฒนาของดอกต่อไป ก็จะเป็นสูตรเดิมมาน้อง ใช่ อันนี้พามาชมต่อในนะครับ กี่วันแล้วน้องเนี่ย
ยี่สิบสามวันครับ
ยี่สิบสามวันเองนะครับ มาไวขนาดนี้เลย
ล่า
ก็มาแล้วนะ อันเนี้ย ถ้าสูตรไม่เจ๋งพอเนี่ย มันเป็นก้านแดงเห็นไหม จริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้องรอใบอ่อนแก่ก่อน
ครับ
แล้วดอกค่อยพุ่ง
อ๋อ
แต่อันเนี้ยใบใบอ่อนไม่ทันแก่แต่ดอกมาแล้ว
ครับ
นะครับ สุดยอดจริงๆเลยสูตรนี้ เริ่มมีไข่ปลาให้เห็นแล้ว หลังจากที่ฉีดสูตรสองตัวบวกเข้าไป นะครับ ก็เริ่มเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องที่ผมบอกไว้มันมันจะร่วงเยอะหน่อยพอร่วงเยอะหน่อยสัดส่วนของใบมันน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ ใบอ่อนค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนจะแรงได้ แต่เราก็มีสูตรบำรุงทำให้ดอกต่อยอดได้นะครับไม่ต้องกังวลใจไป
กลางส่วนนะครับพี่
เนี่ยครับก็ขนาดแปลงเดียวกันนะครับการพัฒนายังไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าสูตรไม่ดีไม่เจ๋งพอนะครับ มันก็จะต้องแบ่งฉีดนู่นนี่นั่นเยอะแยะข้างล่างนะครับเป็นโซนที่แตกใบอ่อนมาก่อนนะครับแล้วก็มีดอกมาเลยส่วนข้างบนแตกช้าครับเห็นไหมฮะ แต่ก็ขยับมาแล้วแต่เดี๋ยวมันทันกันครับไม่ต้องกังวลใจไป เนี่ยเนี่ยน้องเนี่ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ขยายเนี่ยครับ อย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะมันต้องออกแบบนี้
ครับ
ใช่ จริงๆแล้วมันต้องออกแบบนี้แบบออกมาประมาณนี้แล้วก็ใบอ่อนน้อยๆแล้วก็เป็นตาดอกนี่มีตาดอกมาเลยนะเนี่ยดูดิ
ครับ
นะครับมีตาไข่ปลามาเลยมันต้องออกแบบนี้ใบมันร่วงเยอะเพราะฉะนั้นใบร่วงเยอะธรรมชาติของลำไยมันก็ต้องสร้างใบมาเพื่อสังเคราะห์แสงตัวเอง นะครับ เนี่ยเริ่มมาเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเริ่มไข่ปลามาแล้ว มาไวมากเลย ครับยังไงเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งมาเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับสวัสดีครับ